อังเดโอนาน่ามีสิทธิ์ถูกย้ายทีมในซัมเมอร์นี้เลย หลังจากส่งเอเย่นคนใหม่ไปคุยกับบอร์ดเพื่อต่อสัญญา แต่กลายเป็นว่าบอร์ดบอกว่า ไม่มีแผนจะต่อสัญญา เตรียมไปหาทีมใหม่ได้เลย เดวิดออนสตีนจาก The Athletic ได้รายงานครับว่าโอนาน่าได้เปลี่ยนเอเย่นคนใหม่เพื่อหวังจะต่อสัญญาคุยกับบอร์ด แต่สโมสรครับดันชี้แจงชัดว่าไม่มีแผนการต่อสัญญา พร้อมกับแนะนำให้หาทีมใหม่แทน ซึ่งมีภาพชัดเจนครับคืออังเดโอนาน่ามาสนามซ้อมพร้อมกับเอเย่นคนใหม่เลย มีรายงานบอกครับว่ามีทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียสนใจในตัวโอนาน่าตั้งแต่อยู่อินเตอร์มิลานแล้ว แต่สุดท้ายอังเดโอนาน่าก็เลือกที่จะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนกระทั่งซัมเมอร์ที่ผ่านมาทีมจากลีกซาอุก็ยังสนใจในโอนาน่าอยู่ แต่ว่าการเจรจาการซื้อขายนี้มันไม่ได้ชัดเจน จนสุดท้ายดีลล่มลงไปโอนาน่าก็เลยเลือกจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อ โดยที่มีการลงทุนซื้อบ้านปักหลักไว้เลย หวังว่าจะอยู่มั่นคงกับแมนยูเลย การย้ายทีมของโอนาน่าเนี่ยอาจจะมีความยากนิดนึง เพราะว่าค่าเหนื่อยของโอนาน่าเนี่ยสูงถึง 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ รวมถึงการขายเนี่ยควรจะขายราคาไม่ต่ำกว่า 26.3 ล้านปอนด์เพื่อให้งบการเงินบัญชีมันไม่ติดลบขาดทุนจนเกินไป ดังนั้นจะมีแค่ทีมจากลีกซาอุที่จะซื้อค่าตัวโอนาน่าไหว ทีมจากยุโรปหรือทีมชั้นนำเนี่ยอาจจะไม่สู้ค่าเหนื่อยกับคุณภาพเท่านี้ครับ หรือจริงๆ การปล่อยยืมไปในซัมเมอร์นี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้งบการเงินมันผ่อนคลายขึ้นครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเรายังต้องผ่อนจ่ายค่าตัวของโอนาน่าที่ซื้อกับอินเตอร์มิลานอยู่เลยในทุกวันนี้ ดังนั้นต้องหาทางปล่อยขาดด้วยมูลค่าที่มันมากพอ หรือปล่อยยืมปล่อยออกเพื่อระบายค่าเหนื่อยของโอนาน่าออกไปหน่อย สุดท้ายตอนนี้โอนาน่าพอฟอร์มตกข่าวแย่ๆของเจ้าตัวก็ออกมาเรื่อยๆ ทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ คิดว่าจะให้โอนาน่าปล่อยขาดไปเลย หรือยืมตัวก่อน หรือจะให้โอกาสต่อ ก็มาบอกกันหน่อยนะสำหรับผมเนี่ยแฟนแมนยูยังไงเขายังเป็นนักเตะแมนยู ผมก็คาดหวังจะเห็นฟอร์มที่ดีที่สุดของเจ้าตัวอยู่ สุดท้ายเนี่ยจะจบลงเอยกันยังไงก็ขอให้มีเส้นทางอาชีพที่โชคดี รวมถึงช่วงเวลาที่เหลืออยู่ เต็มที่นะครับ รอเชียร์อยู่ อย่าคอนเทนต์เยอะก็พอ